สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับรายการรู้เรื่องหุ้นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มมี 7 แอปพลิเคชันดีๆนะคะ มานำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนมือเก่ามือใหม่หรือว่าเซียนหุ้นนะคะ ยังไงก็ควรมีโหลดติดมือถือไว้นะคะ แนะนำ 7 แอปพลิเคชันหุ้นที่นักลงทุนควรมีติดมือถือ 1 นะคะ Streaming Pro คนเล่นหุ้นทุกคนควรต้องมีอยู่แล้ว เพราะเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมสำหรับช่วยทำรายการซื้อหรือขายหุ้นออนไลน์ด้วยตัวเองได้อย่างสะดวกสบาย ฟีเจอร์เด่นของตัว Streaming Pro นะคะ ก็คือ 1. ทำรายการซื้อหรือขายหลักทรัพย์ด้วยตัวเองได้ตลอดเวลา 2. ตั้งเวลาซื้อหรือขายหลักทรัพย์อัตโนมัติได้ล่วงหน้า 3. แสดงข้อมูลความเคลื่อนไหวของหุ้นแบบเรียลไทม์ 4. แจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของหุ้นที่เราสนใจ 2. S Pen Mobile เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีความสามารถครบครันหลากหลายนะคะ ทั้งการวิเคราะห์กราฟ สแกนหาหุ้นและข้อมูลราคาต่างๆนะคะ ฟีเจอร์เด่นนะคะ ก็คือสามารถหาข้อมูลดัชนีตลาดหุ้นทั้งไทยและรอบโลกได้ แสดงราคาการซื้อขายแบบเรียลไทม์นะคะ ส่งคำสั่งซื้อหรือขายหุ้นออนไลน์ได้ด้วยตนเอง หรือจะแสดงและออกแบบกราฟเทคนิคสำหรับการวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็สามารถอัปเดตข่าวสารอันรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ 3. Set App Set App เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการเงินต่อนักลงทุนนะคะ ฟีเจอร์เด่นนะคะ คือสามารถดู fact sheet ข้อมูลสรุปของบริษัทหลักทรัพย์ได้ผ่านแอปนะคะ 2. สามารถดู Off Day บริษัทจดทะเบียนพบนักลงทุน หรือสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดเวลานะคะ 3. แสดงปฏิทินหุ้นในวันที่ขึ้นเครื่องหมายต่างๆ ของหุ้นทุกตัวในตลาดนะคะ รวบรวมข้อมูลความรู้การลงทุนไว้ในนี้ที่เดียว 4. Settrade App ทุกคนน่าจะรู้จักเว็บ settrade.com นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารในตลาดหุ้นเป็นอย่างดีเลย และนี่ก็เป็นแอปที่จะนำข้อมูลในเว็บไซต์ มาทำให้เราอ่านง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟีเจอร์เด่นของเขาก็คือ สามารถหาข้อมูลภาพรวมการซื้อขายของหลักทรัพย์ และการจัดลำดับหลักทรัพย์นะคะ สามารถเรียกดูข้อมูลทั้งการซื้อและขาย และข้อมูลสถิติต่างๆ ของหุ้นรายตัว มีโปรแกรมจำลองการลงทุนแบบ DCA โดยใช้ข้อมูลย้อนหลังนะคะ รวมบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากโบรกเกอร์ต่างๆ 5. Stock Radar นะคะ นับเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่องหุ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ฟีเจอร์เด่นของเขานะคะก็คือมีโปรแกรมสแกนหาหุ้นที่เราสนใจได้ด้วยตนเอง สามารถดูสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทต่างๆ ได้ โดยสามารถย้อนหลังสูงสุดได้เกิน 2 ปีนะคะ สามารถดูได้ว่านักลงทุนรายใหญ่หรือสถาบันซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนบ้าง 6 นะคะ ดูสต็อก มือใหม่จำนวนมากมักมีปัญหาเรื่องจำไม่ได้ว่าหุ้นตัวนี้เป็นของบริษัทอะไรทำธุรกิจทางด้านไหนนะคะ ใครมีปัญหาทางเรื่องนี้คะสามารถโหลดดูสต็อกได้เลย เพราะเขาได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเอามาไว้แล้วนะคะ ฟีเจอร์เด่นนะคะ คือรวมข้อมูลบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด และมีข้อมูลปัจจัยเสี่ยงของหุ้นทุกตัวในตลาด 7 investing.com สำหรับคนที่อยากติดตามตลาดหุ้นทั่วโลก รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยน และสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ได้ครบเลยค่ะ และสามารถอัปเดตข้อมูลได้แบบรวดเร็วตลอดเวลา ฟีเจอร์เด่นนะคะ แสดงภาพรวมตลาดของสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลก ปฏิทินการเงินสำคัญ โดยจะบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะมีตัวเลขการเงินอะไรประกาศออกมาบ้าง สามารถแจ้งเตือนข่าวสารการเงินที่สำคัญสำคัญทั่วโลกเลยสำหรับนักลงทุนที่กำลังหาตัวช่วยดีๆอยู่นะคะ ก็ลองนำแอปหุ้นนะคะที่เราแนะนำดาวน์โหลดติดเครื่องของตัวเองไว้ได้ รับรองว่าจะทำให้การเล่นหุ้นของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ หรือกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือกด Subscribe นะคะ เพื่อเราจะได้นำเสนอคลิปดีๆกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ